ต่อไปท่านประภาสครับเชิญครับ
ครับเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพนะครับผมประภาส ปิ่นตบแต่งจากจังหวัดนครปฐมนะครับสมาชิกวุฒิสภากลุ่ม 17 นะครับผมขอปรึกษาหารือท่านประธานต่อเนื่องจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่เราได้มีการพิจารณายติด่วนนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาราคาข้าวเปลือกตกต่ำนะครับ ในการปรึกษาหารือของผมในวันนี้นะฮะก็จะลงเฉพาะไปในส่วนของปัญหาชาวนาอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะก็คือชาวนาที่อยู่ในทุ่งรับน้ำนะครับขอสไลด์ถัดไปนะครับซึ่ง ปัจจุบันนะครับก็จะมีอยู่ทั้งประเทศก็13ทุ่งนะครับเฉพาะ เจ้าพระยาตอนล่างก็12ทุ่งด้วยกันนะครับชาวนา ในพื้นที่เหล่านี้นะครับมีพื้นที่ราว 1.5 ล้านไร่นะครับ ชาวนาในกลุ่มนี้นะครับก็จะได้รับทุกข์นะครับที่มากไปกว่าชาวนากลุ่มอื่นก็คือนอกจากราคาข้าวเปลือกตกต่ำนะครับก็ยังมีปัญหานะครับเนื่องจากขอสไลด์ถัดไปครับ ปัญหาในทุ่งรับน้ำหรือที่เราเรียกว่าแก้มลิงเนี่ยนะครับชาวนาก็จะทำนาได้ประมาณปีละแค่ 1-2 ครั้งนะครับในขณะที่ชาวนาทั่วไปนะครับก็อย่างน้อยก็2 ปีทำได้5 ครั้งนะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับเมื่อเป็นแบบนี้นะครับ ชาวนากลุ่มนี้จึงเดือดร้อนนะมากกว่ากลุ่มอื่นนะนอกจากนี้ยังมีปัญหาเช่นว่าถ้าชาวนาจะไปทำสวนนะครับหรือปลูกไม้ยืนต้นนะครับปลูกไม้ผลนะครับก็ทำไม่ได้นะครับก็จะได้แค่ พืชล้มลุกนะครับเพราะฉะนั้นชาวนาในกลุ่มนี้นะครับก็จะต้องดิ้นรนด้นชีวิตในทิศทางอื่นๆเช่นเข้าไปทำงานในโรงงานลูกหลานก็จะเข้าเมืองนะครับเพราะจากปัญหาต่างๆเหล่านี้ชาวนาก็พยายามที่จะผลักดันให้รัฐบาลโดยเฉพาะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีมาตรการในการแก้ไขปัญหาเฉพาะนะครับเพื่อให้ชีวิตพออยู่ได้นะครับแต่ว่าขอสไลด์ถัดไปนะครับก็ จะเห็นว่าอย่างมาตรการล่าสุดเนี่ยนะฮะก็ชาวนาก็ได้รับการช่วยเหลือ เท่าๆกับชาวนากลุ่มอื่นนะครับก็คือได้แค่ไร่ละพันไม่เกิน10 ไร่ก็ได้ครัวเรือนละประมาณ 10,000 บาทนะครับขอสไลด์ถัดไปครับเมื่อเป็นแบบนี้นะครับผมจึงขอความอนุเคราะห์นะครับกราบเรียนท่านประธานช่วยนำข้อเสนอนะครับเพื่อแก้ไขปัญหา ชาวนาในพื้นที่รับน้ำนะครับจำนวน 12-13 ทุ่งเนี่ยนะครับไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ประการแรกก็คือควรจะจ่ายค่าชดเชยนะครับหรือเงิน ชดเชยราคาข้าวนะฮะตามพื้นที่นาที่เป็นจริงนะครับ ประการที่2ก็คือควรจะพิจารณาจ่ายค่าเยียวยาพื้นที่ซึ่ง อยู่ในช่วงที่ต้องรับน้ำนะฮะราวอย่างน้อยก็ 2-3 เดือนนะเช่นชาวนาก็ได้เสนอนะครับว่าควรจะจ่ายเดือนละ 3,000 บาทเหล่านี้เป็นต้นนะครับอีกประการหนึ่งประการสุดท้ายนะครับก็คือเนื่องจากว่าพื้นที่ต่างๆเหล่านี้ที่จริงก็มีการทำ MOU เวลาน้ำเข้าไปถ้าเสียหายนะครับเก็บเกี่ยวไม่ทัน ก็สามารถได้รับค่าชดเชยแต่ว่ามันยังมีพื้นที่ต่อเนื่องนะครับที่ไม่ได้ อยู่ในการทำ MOU อยู่ชายขอบอะไรต่างๆนะครับซึ่งพื้นที่ต่างๆเหล่านี้จะได้ค่าชดเชยก็ต่อเมื่อมีการประกาศภัยพิบัตินะครับเมื่อเป็นแบบนี้นะครับก็เป็นข้อเสนอที่ว่าก็ควรจะจ่ายโดยที่ไม่ต้องรอประกาศภัยพิบัตินะครับก็เป็นข้อเสนอที่ผมกราบเรียนท่านประธานนะครับขอความอนุเคราะห์เพื่อเสนอต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อช่วยเหลือชาวนาในพื้นที่เหล่านี้ครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับครับ.